เมื่อวานนี้ช่วงบ่าย3นะคะมีคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญของเยอรมนีนะคะเห็นชอบกองทุน ESM นะคะนั่นหมายความว่าหลังจากนี้แนวทางการแก้ไขปัญหาในยูโรโซนนั้นจะมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะทำได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะข่าวนี้ถือว่าเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวานนี้ช่วงปิดตลาดค่ะคุณผู้ชมขึ้นมาได้
อืม
11.64 จุดนะคะดัชนีก็หายขึ้นไปอีกค่ะ 1,259.96 จุดมูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้ 35,000 ล้านบาทนะคะลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิเข้ามาเล็กน้อยนะคะส่วนบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้านี้ต้องเรียกได้ว่าอาจจะมีแรงเทขายทำกำไรหรือเปล่านะคะเพราะว่าตลาดหุ้นเปิดมาในแดนลบ
ครับ
ย่อตัวเล็กน้อยเท่านั้นเพราะฉะนั้นย่อลงมาเพื่อไปต่อหรือไม่
ใช่ฮะ นั่นสิครับ
พูดคุยทิศทางของหุ้นไทยวันนี้กันนะคะกับทางด้านนักวิเคราะห์นะคะจากผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บล.ธนชาตค่ะอยู่ในสายกับคุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณนวันและคุณโมไนครับ
คุณพิชัยสวัสดีครับ ปัจจัยเรื่องของศาลนี่คือตอบรับไปหมดแล้วใช่ไหมคุณพิชัยฮะ
ต้องครับนะจริงๆต้องบอกว่าหลายเรื่องเลยนะครับความพยายามในการแก้ไขปัญหาของยุโรปเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากจีนรวมถึง
ค่ะ
อืม
ความคาดหวังเรื่อง QE3 จากสหรัฐคืนนี้ด้วยนะครับตลอดช่วงประมาณ 6 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับได้วิ่งขึ้นมาสะท้อนความคาดหวังดังกล่าวไปค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ ตอนนี้เนี่ยตลาดประเมินว่ามีความเป็นไปได้ 60% ที่เฟดจะทำ QE3 ทันทีในคืนนี้นะครับแต่ผมคิดว่าเสี่ยงที่จะผิดหวังครับผมคิดว่าในกรณีที่ดีเนี่ยเฟดก็คงจะแค่บอกว่าพร้อมที่จะดำเนินมาตรการ QE3 หากเห็นสัญญาณของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยชะลอตัวลงอย่างชัดเจนนะครับขณะเดียวกันอาจจะ บอกส่งสัญญาณว่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ย 0% ต่อเนื่องไปไกล กว่าปี 2014 นะที่ได้เคยบอกตลาดไว้นะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คงจะช่วย บริหารจัดการเรื่องความคาดหวังของตลาดได้ระดับหนึ่งนะครับดูง่ายๆที่ราคาทองคำนะครับก่อนหน้านี้วิ่งขึ้นมาสะท้อนโอกาสที่ทำ QE3 ไปค่อนข้างเยอะนะครับณขณะนี้นะ ถ้าเกิดไม่ทำขึ้นมาทองคำก็พร้อมที่จะมีการปรับฐานครับเป็นอาจจะต้องระมัดระวังกับเรื่องทองคำด้วยส่วนหุ้นเนี่ยที่ได้เรียนไว้ว่าสะท้อนข่าวดีไปเยอะพอสมควรนะตรงแนวต้านใหญ่ 1,200 กับ 80 จุดเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะของการลดพอร์ตรอบใหญ่สำหรับครั้งนี้ครับ
เอ๊ะถ้าเกิดว่าไม่มี
ค่ะ
QE3 หุ้นจะปรับพอร์ตด้วยไหมฮะหรือว่ายังมีโอกาสขึ้นได้ต่อ
ก็จะพักลงมาแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย ที่ผมได้เรียนผมยังเชื่อว่าเฟดเนี่ยน่าจะไม่ถึงขั้นแบบทำลายความหวังซะขนาดนั้นนะครับ
อืม
น่าจะบอกว่า พร้อมจะทำแต่ยังเปิดกว้างอยู่รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการตรึงดอกเบี้ยให้อยู่ระดับ 0% นานกว่าปี 2014 ถ้ามีตัวนั้นเนี่ยก็น่าจะช่วยชดเชยผลลบจากการที่ไม่ดำเนินการ QE3 ทันทีครับ
ค่ะก็เป็นประโยคคลาสสิกที่ยังพอที่จะทำให้นักลงทุนมีกำลังใจในช่วงนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะทีนี้ปรับกลยุทธ์ยังไงดีคะคุณพิชัยถ้าหากว่าดัชนีย่อตัวลงมา หลังการประชุมของเฟด
การปรับฐานเนี่ยผมคิดว่าตรงแถวแถว1244 แถวนั้นคือเส้น10วันเนี่ยน่าจะรับได้ 1240อาจทำกลมๆนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยคงเป็นลักษณะซิกแซกขึ้นอยู่นะครับอย่างไรก็ดีเนี่ย upside ข้างบนก็เหลือไม่มากนะครับถ้าลองดูหุ้นใหญ่เนี่ย ก็เริ่มตึงๆขณะเดียวกันเนี่ยตรงบริเวณ 1,280 จุดเนี่ยตัว Trigger Fund นะที่ได้เคยออกไว้มันจะถึงจุดที่เขาจะขายเพื่อปิดกองนะครับเรานับดูเนี่ยบริเวณนั้นน่าจะมีสัก 3,600 ล้าน 3,700 ล้านที่จะขายเพื่อปิดกองเอามาคืนผู้ถือหน่วยนะเพราะนั้นจะเป็นตัวหนึ่งที่ฉุดตลาดนะขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ใน2สัปดาห์ข้างหน้านะครับก็จะมีความคืบหน้าเรื่องการเพิ่มทุนของตัว KTB โดยจะกำหนดวันจ่ายเงินเนี่ยในวันที่ 21 กันยายนนี้ที่จะมีการประชุมผู้ถือหุ้นของกลุ่มไทยนะครับ การดึงเงินจากตลาดจำนวนมากเนี่ยก็อาจจะทำให้ผู้ลงทุนต้องขายหุ้นตัวอื่นนะจุดนี้นะก็จะเป็นปัจจัยที่ แตะเบรกตลาดในระยะสั้นด้วยครับเพราะฉะนั้นขึ้นมารอบนี้ 1280 เนี่ยเป็นจังหวะของการลดพอร์ตครับ
ครับคุณผู้ชมครับมีคุณผู้ชมสอบถามหุ้นรายตัวผ่านมาทางหน้าแฟนเพจของรายการนะครับคุณกิติพงศ์สอบถามมาแนวต้านของท็อปไทยออยล์ตอนนี้มีทุนอยู่ที่65.50
ค่ะ
บาททำยังไงต่อดีครับ
แนวต้านหนาๆเลยก็คือยอดเดิมบริเวณ 69 บาท ซึ่งเคยขึ้นทดสอบหลายครั้งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ไทยออยล์เนี่ยสะท้อนความคาดหวังเรื่องของผลประกอบการไตรมาส 3 ที่จะฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะครับหลังจากราคาน้ำมันดิบฟื้นตัวขึ้นมาที่สำคัญค่าการกลั่นเนี่ยทรงตัวอยู่แถว 10 เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยมาตลอดไตรมาส 3 เลยนะครับราคาปิโตรเคมี spread ปิโตรเคมีก็ดีนะเพราะฉะนั้นระยะสั้นๆเนี่ยก็น่าจะได้ลุ้นแต่ตรงนั้นเป็นแนวต้านที่มีนัยยะนะครับในขณะที่แนวรับเนี่ยตอนนี้อยู่ที่บริเวณ 67 ถือรอขายทำกำไรสำหรับคนเล่นสั้นแถวบริเวณใกล้ 69 บาทครับ
ครับอีกตัวหนึ่งที่คุณพิชัยบอกไปพอดีตัว KTB ครับแนวโน้มเป็นยังไงดีฮะ
ครับ ผมคิดว่า สั้นๆจะเริ่มตึงนะแถวๆ 17.4 17.5 trend line อยู่ไม่เกิน 17.6 17.7 แค่นี้เองครับนะที่ได้เรียนไว้ว่าการเพิ่มทุน ครั้งนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นการเพิ่มทุนเพื่อการสำรองเพิ่มเรามองว่าอย่างนั้นนะครับ ROE จะลดลงเป็นราคาแถวๆนี้นะฮะคงจะมีการปรับพอร์ตออกมานะฮะแนะหาจังหวะขายหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือ ขายเพื่อเอาเงินไปจองหุ้นเพิ่มทุนครับ
อืม
ครับตัว Home Pro ล่ะครับคุณพิชัยครับ
โฮมโปรเนี่ยก็สะท้อนเรื่องหุ้นปันผลนะจริงๆแล้วการให้หุ้นปันผลไม่ได้ทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ย แผนการขยายงานอย่าง aggressive ของตัวโฮมโปรนะฮะรวมถึงการที่โฮมโปรเนี่ยกินตลาดฮาร์ดแวร์ของเดิมไปเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเรามีมุมมองที่ดีต่อหุ้นตัวนี้สั้นๆเนี่ยจะติดตรงบริเวณ 12.9 นะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่ตรงบริเวณ 12.4 12.5 ครับ
ครับ
ตัวนี้ระยะยาวถือลงทุนไปเรื่อยๆครับ
ถือได้ระยะยาวเลยนะครับและตัวสุดท้าย
ครับ
Advance ครับ
ครับ Advance ก็ มีเรื่องของการประมูล 3G รออยู่นะครับในวันที่ 18 เดือนหน้านะครับเราคิดว่าถ้าสามารถจัดให้มีการประมูลได้หุ้น
อืม
Advance จะยกฐานเล่นเหนือยอดเดิมครับนะตัวนี้ถือมาถึงณขนาดนี้แล้วก็ถือต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ ขอแถมอีกตัวนะคะ CPF ค่ะ
CPF เนี่ย สะท้อนปัจจัยลบเรื่องราคาเนื้อสัตว์ตกต่ำไปเยอะรวมถึงวัตถุดิบอาหารสัตว์คือกากถั่วเหลืองแล้วก็ข้าวโพดที่เผชิญกับภัยแล้งครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 50 ปีของสหรัฐนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยติดตรงบริเวณแถวแถว3350 นะครับ แนวรับตอนนี้อยู่ที่บริเวณ 3175 นะ ตัวนี้จะฟื้นอย่างจริงจังต้องรอให้เนื้อสัตว์ฟื้นตัวก่อนครับนะซึ่งผมคิดว่า ราคาหุ้นได้สะท้อนข่าวลบไปเยอะแล้วเพียงแต่ว่าจังหวะการจะทะลุแนวต้าน 3375 ก็ยังเหนื่อยอยู่นะมีอยู่รอซื้อเพิ่มตรง 3175 ครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณวิชัยมากนะคะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนวโน้มก็น่าจะขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็หากว่าขึ้นไปจริงๆเนี่ยน่าจะไปติดที่ 1,280 จุดนะคะ เพราะว่ามีกองทุนรอ
อืม
trigger อยู่ดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นรอ trigger อยู่นะคะ รอเป็นปีแล้วยังไม่ trig นะคะ ก็เดี๋ยวรอนะคะ ช่วงจังหวะนั้นเนี่ยน่าจะมีแรงเทขายออกมา เพราะว่าสถาบันเนี่ยน่าจะขายปิดกองนะคะ หลายกองเลยเขาบอกนะคะ